สวัสดีครับ กระแสข่าวดัง มาแล้วครับ หนุ่ย อำพลตอบแล้ว หลังคนเชียร์ให้กลับมาคืนดี มาช่า หนุ่ย อำพล ตอบคอมเมนต์ คนเชียร์ให้กลับมาคืนดี มาช่า หลังเห็นโมเมนต์หวาน แม้ว่าทั้งคู่จะเลิกลากันไปแล้วหลายปี แต่มิตรภาพคงสวยงาม ความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเสมอสำหรับนักร้องร็อกเกอร์รุ่นใหญ่ หนุ่ย อำพล ลำพูน และนักร้องดีว่าสุดแซ่บ มาช่า วัฒนพานิช อย่างล่าสุดวันที่ สิบเก้า มกราคม สองห้าหกห้า ที่ผ่านมา ก็เพิ่งมีภาพโมเมนต์ครอบครัวพร้อมหน้า หลังหนุ่ยออกมาโพสต์ภาพของอดีตภรรยาที่ถ่ายร่วมเฟรมกับคุณแม่และลูกชายเพียงคนเดียว กาย ชัยทัศน์ หรือกายนวพล ให้แฟนคลับได้ชุ่มชื่นหัวใจในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมแคปชั่น จุ๊บจุ๊บจุ๊บ และอีโมจิรูปหัวใจสีแดง งานนี้ก็มีแฟนๆเข้าไปกดไลค์และคอมเมนต์กันเกรียวกราว แต่ก็มีอยู่หนึ่งคอมเมนต์ของชาวเน็ตที่เชียร์ให้ทั้งคู่กลับมาคืนดี เป็นครอบครัวเดียวกันว่า อยากให้กลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ โดยหนุ่ยก็ไม่รอช้า รีบตอบกลับไปว่า ใจเย็น อีอี และยังมีแฟนคลับถามอีกว่าจะเป็นไปได้ใช่ไหมครับพี่หนุ่ย ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับมา ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอทคอม และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ